จัดส่งลูกค้านะคะโครง สยามคูโบต้านะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะคะ เอ็น ซี Part X นะคะ รุ่นล้อโตหรือ เก้าแปดศูนย์ เฟืองใหญ่นะคะ ประกัน สาม ปีค่ะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เดินทางมาอุดหนุนนะคะสำหรับโครงสยามตัวนี้เราก็จะ ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เตรียมการจัดส่ง เครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ เครื่องยนต์ Golden Bow ตัวนี้เป็น หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้จัดส่งปลายทางอำเภอ พุทธไทยสงฆ์ จังหวัด บุรีรัมย์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ จัดส่งปลายทาง อำเภอเออจังหวัดสกลนครนะคะสามรายการค่ะวันนี้จัดส่งให้พร้อมๆกันเมื่อเช้าก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เดินทางมาซื้อสินค้าไว้ที่หน้าร้านเราก็จะทยอยจัดส่งให้ ยาวไปเลยนะคะ ทยอยจัดส่งให้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้าต้องการอุปกรณ์นะคะ ต่อพ่วงรถไถรถเดินตามรถแทรกเตอร์นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราจัดจำหน่ายนะคะ มีทั้งระบบผ่อนดาวน์นะคะ ลูกค้าอยากได้อุปกรณ์นะคะ ต่อพ่วงจะเป็นโรตารี่จะเป็นผาน ซี เอ็ม ที นะคะ ก็ติดต่อที่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ได้เลยค่ะ เตรียมการนะคะ ก่อนออกพรรษานะคะ ลูกค้าวันนี้ลูกค้าก็ มาสั่งซื้อหลายๆเจ้านะคะ จะเป็นเครื่องยนต์มือสองมีค่ะ เครื่องยนต์มือสองโครงรถไถมือสองนะคะ เครื่องยนต์มือสองเราจะมี อี ที อาร์ ที ค่ะลูกค้า อี ที อาร์ ที นะคะ เช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้งานก็มาเลือกดูเลือกซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะคะ มีอุปกรณ์จัดจำหน่ายครบวงจรค่ะ สนใจให้โทรสอบถามได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด นะคะ เครื่องพวกมือสองนี้มีการรับประกันให้ทุกตัวนะคะ เก้าสิบ วันนะคะ การรับประกันสินค้าให้นะคะ เก้าสิบ วันเลย ลูกค้าจะสั่งซื้อออนไลน์แบบนี้นะคะ ก็มีบริการจัดส่งนะคะ ถ้าเป็นอีสานก็ค่าจัดส่งก็จะไม่แพงนะคะ อีสาน ไม่สะดวกมาที่ หน้าร้านนะคะ สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ โทรทักแชทวิดีโอคอลนะคะ ร้านสมคิดการค้าหรือหจกสมคิดการค้า เก้าเจ็ดเก้า นะคะ เราพร้อมบริการจัดส่งลูกค้าทั่วไทยเลยค่ะ ขอบพระคุณที่นึกถึงนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี ทุกคนเลย